การซื้อคอนโดเป็นปัญหาที่มีผู้บริโภคหลายร้อยคนเข้ามาร้องเรียนกับมูลนิธิเพื่อผู้บริโภค ไม่ว่าจะเป็นโครงการไม่ยอมสร้าง สร้างไม่เสร็จ สร้างเสร็จแต่ไม่ตรงตามกำหนดเวลา รวมถึงสร้างเสร็จแต่สเปคไม่ได้คุณภาพ หรือไม่ตรงตามที่ระบุเอาไว้ ดังนั้นเพื่อป้องกันปัญหาที่อาจจะตามมาในอนาคต ก่อนการตัดสินใจเราควรศึกษารายละเอียดต่างๆให้ถี่ถ้วน ข้อ หนึ่ง ก่อนซื้อควรศึกษาโครงการอย่างละเอียดและลงพื้นที่จริง
การตัดสินใจว่าเราจะซื้อที่ไหนเนี่ยนะเราควรจะได้เห็นโครงการจริงๆ จะได้รู้ตั้งแต่ทางเข้าทางออกว่าทางเข้าทางออกการจราจรมันหนาแน่นขนาดไหนนะฮะอยู่ใกล้ไกลรถไฟฟ้าเหมือนที่เราคิดหรือเปล่า จะได้ไปดูสภาพห้องจริงๆว่าดีไม่ดียังไง ต้องบอกว่าตอนนี้ห้องชุดในบ้านเราเนี่ยล้นตลาด ถ้าเราเลือกซื้อที่มันมีเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะดีมากเลย
นอกจากจะไปดูให้เห็นกับตาแล้วนะครับ เราควรจะต้องตรวจสอบข้อมูลโครงการเบื้องต้นว่า เป็นโครงการของบริษัทอะไร มีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหน ผลงานที่ผ่านมาเป็นอย่างไร เคยมีปัญหาหรือไม่ ถ้ามีปัญหาได้รับการแก้ไขอย่างไร ข้อ สอง ก่อนซื้อต้องประเมินความสามารถทางการเงินของตัวเอง
ส่วนใหญ่คงจะซื้อคอนโดด้วยการผ่อน หลักๆก็จะมี หนึ่ง เงินจอง สอง เงินดาวน์ สาม ค่าโอน แล้วนอกจากเงินผ่อนตรงนี้แล้วเนี่ยเรายังมีค่าใช้จ่ายที่เวลาที่เรามาอยู่ในคอนโดเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายอย่างเช่นค่าส่วนกลาง ค่าน้ำค่าไฟต่างๆ ค่าที่จอดรถด้วย อันนี้สำคัญนะครับ ประเมินให้ดีว่าเรามีรายได้เพียงพอกับค่าใช้จ่ายตรงนี้หรือเปล่า ตรงนี้อยากให้บวกไว้สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างเช่นถ้าเราผ่อนคอนโดสัก ห้าพัน บาท ก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายตรงนี้อีกประมาณอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือน ก็กลายเป็น หกพันห้าร้อย นะครับ อย่าคิดแค่ที่ ห้าพัน
เพื่อให้เรารู้ว่าเรามีความสามารถในการผ่อนต่อเดือนเท่าไหร่ มาลองคำนวณดูนะครับ โดยปกติแล้วความสามารถในการจ่ายหนี้ทั้งหมดสูงสุดไม่ควรเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ดังนั้นถ้าเรามีเงินเดือน สามหมื่น บาท เราจะสามารถผ่อนหนี้ต่างๆสูงสุดไม่ควรเกิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แต่ถ้าเรามีหนี้อื่นๆ อย่างเช่นบัตรเครดิต หรือว่ารถที่ยังต้องผ่อน ก็เอามาหักลบออก ก็จะได้ตัวเลขที่เราจะต้องผ่อนคอนโดในแต่ละเดือนครับ ข้อ สาม ก่อนซื้อต้องตรวจสอบเงื่อนไขสัญญาจอง
สัญญาจองอันนี้เราควรจะอ่านรายละเอียดให้ดีว่าเงินจองเนี้ยจะไปอยู่ที่ไหนยังไงนะครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเงินจองเนี่ยเขาจะโอนไปเป็นส่วนหนึ่งของเงินดาว จองแล้วถ้าในเจ็ดวันถ้าเราไม่ไปทำสัญญาจะซื้อจะขายเขามีสิทธิ์ยึดเงินจองเนี่ยไอ้ข้อความอย่างเงี้ยเราไม่ควรจะยอม เพราะว่ายังไม่เกิดความเสียหายอะไรเกิดขึ้นเลย สมมติเขาเขียนไว้ว่าเขามีสิทธิ์ยึดเงินจองนะเราบอกว่าถ้าเขียนงี้ไม่เอาให้ขีดต่อหน้าแล้วก็เซ็นชื่อกันเลย
ข้อ สี่ ก่อนซื้อต้องตรวจสอบรายละเอียดสัญญาให้ครบถ้วน
สัญญาของทางโครงการเนี่ยมีอะไรที่ขาดหายไปอะไรที่เราทำให้เราเสียเปรียบไหม ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรในสัญญา หรือแม้แต่ว่าเซลล์เขา offer อะไรให้เราก็ให้เขาเขียน อย่าแค่ฟังเขาพูด อย่างเช่นเขาจะแถมแอร์แถมเฟอร์นิเจอร์ จะออกค่าโอนให้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าในในสัญญาไม่มี เราให้เขาเขียนแล้วก็เซ็นชื่อให้ ในตัวอักษรเนี่ยเป็นหลักฐานที่ดีกว่า ปัญหาของผู้บริโภคคือไม่อ่าน ซึ่งบางทีไอ้จะลดจะเพิ่มนี่ก็ไม่ได้เขียน เพราะฉะนั้นต้องอ่านให้ดีเขียนให้ครบ ก็จะไม่ถูกเอาเปรียบ
สิ่งสำคัญในสัญญาที่เราควรตรวจสอบมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ขนาดและสภาพห้องถูกต้องตรงตามที่โฆษณาไว้หรือไม่ สอง หากโครงการยังสร้างไม่เสร็จต้องระบุระยะเวลาแล้วเสร็จในสัญญาด้วย สาม ควรมีการระบุเบี้ยปรับในสัญญากรณีผู้ขายผิดสัญญา สี่ กำหนดระยะเวลาประกันกรณีห้องชำรุดบกพร่อง พร้อมทั้งระบุรายละเอียดการแก้ไขของโครงการ ข้อ ห้า ก่อนซื้อตรวจสอบห้องให้เรียบร้อยก่อนรับโอนกรรมสิทธิ์
ข้อที่ห้าหรือข้อสุดท้ายเนี่ยนะก็คือผู้บริโภคเนี่ยจะต้องมีการตรวจห้องชุดก่อนที่จะไปรับโอนห้องชุด เทคนิคในการตรวจห้องด้วยตนเองนะครับ จริงๆก็อันที่หนึ่งเนี่ยก็คือเราดูด้วยสายตานะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกฝ้าพวกผนังพวกการทาสี การวงกบอะไรต่างๆเนี่ยว่ามันเป็นเส้นตรงเรียบร้อยไหม อันที่สองเนี่ยก็คือเราเอากุญแจนะฮะลองเคาะๆดูว่ามันมีเสียงโปร่งๆเสียงเหมือนมีความกลวงอยู่ข้างในเนี่ยแสดงว่าเขาปูกระเบื้องได้ไม่เรียบร้อย เพราะมันสามารถที่จะหลุดได้ภายในอนาคต ก็ลองเปิดปิดประตูหน้าต่าง ว่ามันเปิดได้ไหม ติดอะไรหรือเปล่า อีกอย่างหนึ่งคือในห้องน้ำสิ่งที่เราควรจะดูก็คือ การระบายน้ำที่พื้น ดูซิว่ามันไหลลงไปหาช่องที่ระบายน้ำเนี่ยได้เรียบร้อยหรือเปล่า ขอให้ทำบันทึกกับคนที่พาเราตรวจว่ามีรายการอะไรที่ไม่เรียบร้อยบ้าง แล้วจะนัดตรวจอีกครั้งทำเสร็จแล้ว เราก็ถึงจะไปรับโอน
เพราะหากโอนกรรมสิทธิ์โดยที่ห้องยังไม่เรียบร้อย โครงการอาจทิ้งงานหรือซ่อมให้ล่าช้าจนหมดอายุการรับประกัน จะกลายเป็นภาระของผู้ซื้อในภายหลังทันทีนั่นเองครับ ทั้งหมดนี้หากผู้บริโภคนำ ห้า ข้อควรรู้ก่อนซื้อคอนโดไปประกอบการวางแผนตัดสินใจ จะช่วยลดปัญหาต่างๆที่อาจจะตามมาได้ เพราะเงินจำนวนนี้เป็นเงินก้อนใหญ่ และมีระยะเวลาผูกพันยาวนาน เราควรจะมีความสุขกับการอยู่อาศัยอย่างที่เราตั้งใจไว้ครับ